เอา ออกมาซื้อกับข้าวกิน ตอนเย็นครับ ระหว่างทาง พี่ชุด อยากกินอะไรเย็นๆ วันนี้ไม่ได้เปิดร้านเพราะว่าคุณยายไปเอาบุญ <laughs> แม่เลยได้ อยู่กับน้องมาร์ททั้งวันเลยวันนี้
อืม
อร่อยอะไร ไปแวะ ซื้ออาหารที่ตลาดแล้วก็กลับบ้านกัน
อร่อยครับ
อ๋ออร่อยครับเยี่ยมไปเลยลูก ยัมมี่ยัมมี่
ยำยำ
อร่อยครับ อ้าม ไปกินเค้กนมสด มาหม่ำกับน้องมาร์ทครับผม น้องมาร์ทหม่ำเก่งครับ That's good. Good job. แต่ ไปกินโกโก้กับไออีกนอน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 ยังเป็นของหนูอ่ะ พี่ดูแลน้องดีมากๆเลย สมกับเป็นอยากได้น้อง แล้วพูดถูกด้วยนะ หนูอยากได้น้องชายแม่เอาไป ได้น้องชาย <laughs> พี่จูนไม่ชอบอะไรเปรี้ยวๆ น้องชอบกินเปรี้ยวๆ <laughs> น้องชอบกินเปรี้ยวๆ พี่ไม่ชอบกินเปรี้ยว โอ้ กินน้องไง
เอ็ดน้อง
อย่าเห็นน้อง <laughs> พี่ดูแลหนูนั่นแหละ แต่ว่าตีกันสมัครตีแห้งไปหน่อย <laughs> อย่าเฮ็ดน้อง <laughs> เออ ยัมมี่ยัมมี่ ยัมมี่ยัมมี่ โอ้ โอ้โห โมเมนต์พี่กับน้อง Lovely Lovely Cute boy
เอาดึงไปทำไม กินยังไม่อิ่มเหรอ
ไอติม
แม่อยากกินส้มตำแม่ไปแวะกินส้มตำอีก รอยายกลับบ้าน แล้วก็ไป ตากผ้าต่ออีก ไปครับ